สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เรามาอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคล หรือเดิมชื่อวัดป่าแก้วนะครับ ซึ่งวัดป่าแก้วนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่ง วัดนี้เริ่มต้นกล่าวถึง แต่ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองเป็นผู้ เริ่มสร้างนะครับและวันนี้ก็เป็นวัดที่มารวมพลกันของกลุ่มผู้ก่อการปฏิวัตินะครับ ล้มอำนาจ แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์นะครับ โดยมีแกนนำก็คือ ขุนพิเรนอินทรเทพนะครับ ต่อมาเป็นพระมหาธรรมราชา พ่อของ พระนเรศวรนะครับ แล้วก็หมื่นราชเสน่หาหลวงศรียศ แล้วก็พระเทียนราชานะครับ ก็มาทำพิธีเสี่ยงเทียนเพื่อเรียกขวัญกำลังใจนะครับ ว่าเทียน ใครดับก็เทียนคนนั้นก็ฝ่ายนั้นก็ เป็นฝ่ายปราปราชัยนะครับ ระหว่างที่ทำการเสี่ยงเทียนกันอยู่นะครับ จุดเทียนฝ่ายผู้เทียนฝ่ายผู้ก่อการก็ริบหรี่จะดับ ก็ มีการโวยวายกันขึ้นนะครับ ว่าไม่น่าจะมาเสี่ยงเทียนกันเลย นะครับ ก็เลย ก็เลยตั้งต้น ทั้งหมดก็เลยบอกตั้งต้นกันใหม่ ตั้งจิตอธิษฐาน ก็เลยหลับตาตั้งจิตภาวนานะครับ ระหว่างหลับตานี้ ในในประวัติศาสตร์เขียนว่ามีลมพัดเข้ามานะครับ เทียนดับ แต่ ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์กระซิบนะครับ แจ้งว่าหนึ่งในผู้ก่อการนะครับ เป่าเทียนของฝ่าย แม่อยู่หัวดับนะครับ ฝ่ายที่เหลือ ลืมตามา ดีใจกันยกใหญ่นะครับ ว่าฝ่ายตนจะมีชัยชนะนะครับ คือคือการเรียกขวัญกำลังใจหรือความ เอ่อหรือเรียกว่าความเจ้าเล่ห์นะฮะ <laughs> ความเจ้าเล่ห์นะครับ ในการ เอ่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ อันนี้คือประวัติศาสตร์กระซิบของเอ่อคนพื้นบ้านนะฮะที่เล่าต่อกันมานะครับ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังนะครับเอ่อฟังสนุกสนานนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นวัดที่ มหาเจดีย์ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย สร้างโดยช่วงสมเด็จพระนเรศวรซึ่ง ท่านได้กลับมาจากศึก พระเจ้าตะเบงชเวตี้นะครับ ก็เลย มาชำระความพวกขุนศึกที่ตามท่านไม่ทัน จนพาท่านเกือบขิดนะครับ ก็เลยจะประหารชีวิตนะครับ ออ พอดีท่าน เจ้าคุณวัดปากแก้วนะครับ ก็เลยมาขอไว้ ก็เลยพ้นจากหัวหลุดกันเป็นแถวนะครับ อย่างไรแล้ว เออขอให้ชมด้วยความสนุกสนานนะครับ ด้วยความเพลิดเพลิน อันนี้คือประวัติศาสตร์ นอกตำราหรือประวัติศาสตร์กระซิบนะฮะ มุมมองอีกด้านหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย